สง่าเหมือนเดิมนะคะ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ ตอนนั้นเราพากันเก็บออกไปหมดแล้วนะคะเนาะ สวยงามเหมือนเดิม นี่ก็คงจะเป็นฟักที่เนาะ คงจะเกิดออกหมากออกผลแล้วล่ะ เป็นดอกสีเหลืองอลาม โอ้ ซุ้มมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ตอนนั้นออกดอกเต็มเลยนะคะ ตอนนี้ ดอกยังไม่ออก โอ้ รังผึ้ง มิมเนาะ รังมิม ขอบคุณมากๆนะคะ FC โอ้ นะคะ ไป เรามาชม ตรงนี้องค์ปู่จำลองก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ดอกซากุระ ยังสวยงามเหมือนเดิม อันนี้ขอบารมีองค์ปู่ปาริจิต คุ้มครองให้พบแต่สิ่งดีๆ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขอบคุณนะคะ พา FC ได้เดินชมบรรยากาศนะคะ ที่ ลานองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ไม่ได้มาตั้งหลายเดือน มาฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ สวยงาม โอ้ นี่นะคะ เป็นสีสันอีกแบบหนึ่งเนาะ ฝั่งทางนี้นะคะ มีฟักเนาะ มีฟักเยอะมากเลยนะคะ ปลูกฟักไว้อยู่ไว้กินนะคะ ฟักไร่ฟักสวนนะคะ ถ้าอยู่ที่บ้านเราก็จะเป็น โอ้ มีออกมีลูกแล้วบ่เนาะ มีแล้วนู่นนี่ค่ะ ลูกฟัก โอ้ นอน เห็นไหมคะ ลูกดกมากเลย นะคะ ลูกฟัก แม่ดาคงจะเอามา ปลูกไว้แล้วก็ออกเยอะเหมือนกันนะคะ ป๊าด มีเท่าไหร่ มีกี่ลูกกี่ลูก เห็นแต่ลูกฟักทั้งนั้นเลยนะคะ แกงใส่ ฟักของยายอุ่นก็หอมหอมนี่แหละแม่ดาคงจะเอามาปลูกไว้ โอ้เยอะมากเลยนะคะ โอ้ อันนี้ก็3 4กำลังออกนะคะ โอ้ดกมากเลยนะคะมีเยอะเลย โอ้ฝั่งทางนี้ก็มีเยอะ นะคะ FC เอ้ย ปลูกแล้วก็ได้กินโอ้หอมหอม หอมแล้วเนาะ โอ้ เห็นดอกเหลืองอลามแบบนี้นะคะออกดอกหมดแล้ว เป็นหมากเป็นหมากหมดแล้วนี่กำลังเล็กๆเล็กๆจะเป็นขนขนแบบนี้เนาะ โหปลูกไว้ก็ได้อยู่ได้กิน นี่แหละอุดมสมบูรณ์เนาะ ดินอุดมสมบูรณ์ปลูกอะไรก็เกิด ปลูกอะไรก็เต็มหมดเลย นี่นะคะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะปลูกแบบนี้ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ FC ออกลูกเยอะมากเลย สวยๆงามๆนะคะลูกดกเต็มหมดแล้ว ฝนตกปรอยๆนะคะใกล้แล้ว ฝนเริ่มหยุดแล้ว มีแต่เสียงนกเสียงกา มาสวนหย่อมกัน สวนหย่อมเมื่อวานก็พากัน มาถึงก็ทันเวลาพอดีนะคะลุงพาปลูกดอก กุหลาบไว้เต็ม ดอกกุหลาบ สวนที่เราเคยดูแล สวนประจำนะคะแต่ตอนนี้ช่วงนี้ฝนตกก็เลยสบายหน่อย เพราะว่าช่วงหน้าฝนไม่ได้รดน้ำ ตั้งแต่รดน้ำมันก็สบายเนาะ ที่เราปลูกไว้ เขียวชะอุ่ม สบายเนาะเมื่อวานก็เอานี่แหละ รถเข็นนี่แหละเนาะมา เอาดอกกุหลาบที่เรา มาจากตรงโน้นนะคะถ้าลุงพาทำอะไรนะคะสำเร็จ ซุ้มตรงนี้แหละนะคะเป็นรูปหัวใจนี่สวยๆนะคะเดี๋ยวดอก กุหลาบเป็นเครือเนาะก็จะขึ้นไปนะคะออกดอกเต็มนะคะสีแดงบานสะพรั่ง โอ้นี่นะคะเดี๋ยวก็จะออกดอกเนี่ย นี่แหละครับบอกว่าดอกกุหลาบเป็นเครือ เดี๋ยวมันก็จะเลื้อยเลื้อยขึ้นไป สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ไปซุ้มตรงนี้กันนะคะ ที่ศาลาธิดาเศรษฐีก็เรียงรายกันอยู่ ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คงจะได้ปลูกอีกนะคะ ถ้าฝนหยุดตกเนาะ เราก็จะไปเอามาปลูกอีก นี่ก็จะมีอีกหลังหนึ่ง อยู่ตรงกลางนี้ก็จะมีอีกหลังหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ FC ทุกๆท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เนาะ พา FC เดินเลาะดูดอกไม้ที่เราเคยปลูกฝังไว้เนาะ ปลูกไว้ตั้งแต่หลายเดือนแล้วล่ะ ไม่ได้มา แต่ก็ยังคงความสวยงามอยู่นะคะ แม้ว่าจะเป็นฤดูฝนนะคะ มันก็ดอกก็นะคะเนาะ เหี่ยวเฉาลงแต่แล้ว เดี๋ยวเราก็คงจะได้ตัดแต่งกิ่งให้สวยงามอีกรอบนึงนะคะ ถ้าสวนนะคะ ถ้าไม่มีดอกไม้นะคะ ให้ดูเนาะ <laughs> มันก็จะโล่งนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีอีก ยังมีอยู่เนาะ เดี๋ยวก็จะโล่งสวยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ออกดอก มันก็คงจะเป็นช่วงเนาะ เมื่อเช้าก็ไปหาแล้วนะคะ เก็บเห็ด ก็มีอยู่ แต่ก็ไม่เยอะเนาะ น้ำเต็ม มวลน้ำมหาศาลจริงๆ ศาลาก็สวยงามเหมือนเดิม ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ เจอกับพา FC ได้ชมบรรยากาศที่โคกหนองนาจำปาดง ไม่ได้มาหลายวัน ยังเหมือนเดิมนะคะ โอ้ย คิดถึงสมัยเก่าๆเนาะ ที่เราเคยอยู่ด้วยกัน ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ